สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เผยนิสัยแท้จริงตอง ลั่นผมเข็ดแล้วครูรักรับเคยคบตองจริง ภายหลังจากที่ทางด้านสาวตองและหมอปลาได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการโหนกระแสและต่อมาทางด้านอดีตพระกาโตะก็ได้ติดต่อเข้ามาในรายการเพื่อที่จะอธิบายในมุมของตัวเองโดยอดีตพระกาโตะยอมรับว่าพลาดยับยั้งชั่งใจไม่อยู่จนทำให้ถูกแบล็กเมย์เชื่อว่ามีการเตรียมการมาตั้งแต่แรกเพราะทางฝ่ายหญิงมีการเรียกเงินมาโดยตลอด ต่อมาชาวโซเชียลก็ได้มีการตามสืบสาวตองที่กำลังเป็นประเด็นอยู่โดยเธอนั้นเคยมีข่าวคบหากับดารารุ่นใหญ่ซึ่งก็คือครูรักนั่นเองก่อนที่จะปิดฉากความรักแค่ 2-3 เดือนเท่านั้น และล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ยอมรับและเผยว่าขณะนั้นคบกันได้ 3 เดือนมีการโพสต์เปิดตัวก่อนจะโพสต์ยุติความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันสั้นโดยบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายไปซึ่งครูรักบอกว่าเป็นความผิดของตนเองคนเดียวที่ไม่รักษาความรักและความปรารถนาดีที่ฝ่ายหญิงได้มอบให้และไม่ได้หยุดทุ่มเทตอบแทนให้ฝ่ายหญิงอย่างที่ฝ่ายหญิงทุ่มเทให้ ครูรักยอมรับว่าตกใจและคิดว่าไม่มีใครให้คำแนะนำหรือยับยั้งชั่งใจ ห้ามอะไรกันเลยใช่ไหม เมื่อเจอพฤติกรรมแบล็กเมย์ที่สังคมตั้งคำถามกันเยอะครูรักตอบว่าไม่มีถามเรื่องไบโพล่าก็ไม่มีเรื่องเงินก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นทรงแบบที่เลิกกันเพราะว่ามาเอาตังผมไม่ได้มีอะไรแบบนั้นผมเข้าใจว่ามันมีเหตุผลอะไรเยอะที่เราไม่ได้รู้พอที่จะไปตัดสินเขาก็ห่วงในฐานะคนที่เคยรู้จักเคยสนิทและต้องยอมรับว่ามันคือผลกรรมที่เขาต้องยอมรับคิดว่าเขาต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ